เลิกแอ่วกลางฅืน เที่ยวกลางฅืน ดึกดื่นคืนคึก แอ่วเด็กม่วนเล่น แม่ญิงสาวจี หนตางนรก หมกมุ่นวิถี นิวรณ์พึงมี หลีกหนีบ่ไกล คนของเฮือนเตือนสติ ให้ ระวังละไว้ มากเนอะคือถึงลูกเมียบ่เสียพำเพอ เลอะเทอะอย่างอัน เนินนายวันแม่ใกล้ แล้ว เลิกแอวบ่สายกับตัวนอใจ หันสู่สินห้าง ธรรมะนำใจนำกันกา เอาเงินปิกมาจ่ายใจ ภายในครอบครัวอ้อมอัวเอาไว้ ฮือลูกน้อย เหียนเนื้อ บำรุงบำลือ ว่าเออนายบ้าน สัมหานวนทวนเนอ นายเฮย